ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางลาวรอบเช้า และรอบเที่ยงของมาดามยู วันที่ สอง มิถุนายน สองห้าหกแปด แนวทางวันนี้วิ่งรูด สี่ กับ เจ็ด เจาะ สี่ศูนย์ สี่หก เน้น สี่สอง สี่แปด เจาะ เจ็ดศูนย์ เจ็ดหก เน้น เจ็ดสอง และ เจ็ดแปด ชุด สาม ตัว ห้าสี่เจ็ด ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย มาดามยู
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ